ปิดท้ายกันด้วยความหล่อที่ยังคงเดิมของพระเอกหนังจีนในตำนานของชอบราเธอร์สเดวิดเจียงวัย 67 ปี ที่เดินทางมาเมืองไทยเพื่อโปรโมทหนังของเขา ที่ถูกนำกลับมาใช้ใหม่ให้แฟนๆได้หายคิดถึงกัน แถมยังจัดงาน Meet and Greet สุด Exclusive กับแฟนๆด้วย ซึ่งก็ทำเอาพระเอกรุ่นใหญ่ถึงกับเซอร์ไพรส์ที่แฟนคลับเป็นวัยคราวลูกคราวหลาน ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าจะได้ดูผลงานของเขาค่ะ แถมคนหนึ่งยังใส่ชุดจอมยุทธที่ไปซื้อถึงเมืองจีน เพื่อมาใส่ในโอกาสนี้โดยเฉพาะด้วยละค่ะ
ดูเหมือนสืบทอดมาจากรุ่นปู่รุ่นพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกครั้งที่เขาออกมาแต่ละฉากมีเสน่ห์มาก คือมีความฝังใจว่าโตขึ้นต้องสืบหาให้ได้ว่าเขาคือใคร
งานนี้พระเอกหนังเดชไอด้วนยังให้สัมภาษณ์พิเศษกับนายตะเทนว่าเขาชอบเมืองไทยและคนไทยมากเพราะอัธยาศัยดี และถ้ามีโอกาสเดินทางมาบ้านเราอีก ก็อยากพาภรรยาและลูกๆ มาเที่ยวเมืองไทยบ้าง แถมยังเผยว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากโชว์ลีลาแอคชั่นในหนัง ประชันพระเอกนักบู๊ชาวไทยจาพนม เพราะประทับใจฝีไม้ลายมือของจาจากหนังที่เคยดูค่ะ ซึ่งแม้ตอนนี้เดวิดเจียงจะอายุใกล้เลข 7แล้วแต่เขาก็ยังมีผลงานการแสดงอย่างต่อเนื่อง
นี่คือนักแสดงที่โด่งดังที่สุดของฮ่องกงในยุค 70 และเขา
โดยจะมีหนังเรื่องใหม่ในปีหน้าค่ะ
คือผู้ที่ถูกยกย่องให้เป็น ราชาแห่งภาพยนตร์เอเชีย